หุ้นเทคนิคสุดแซ่บโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ Maybank นะครับวันนี้แนะนำมา สอง ตัว ตัวแรกนั่นคือตัวของ Intouch นะครับโดยรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า เข้าสู่รอบของการฟื้นตัวนะครับให้แนวรับ Intouch ที่ เจ็ดสิบเจ็ด บาท แนวรับถัดไปที่ เจ็ดสิบห้า บาท ห้าสิบสตางค์สำหรับแนวต้านอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์สำหรับแนวต้านถัดไปที่ แปดสิบ บาท วันนี้ราคาหุ้นของ Intouch ปิดที่ เจ็ดสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์เพิ่มขึ้น หนึ่ง บาท ยี่สิบห้า สตางค์คิดเป็น หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนสุดแซ่บตัวที่สองที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ Stark นะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า ลุ้นนะลุ้นเป็นจุดกลับตัวนะครับให้แนวรับที่ สี่บาท สี่สิบสอง สตางค์แนวรับไปที่ สี่บาท ยี่สิบหก สตางค์สำหรับแนวต้านนะครับอยู่ที่ สี่บาท หกสิบ สตางค์แนวต้านไปที่ สี่บาท เจ็ดสิบ สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของสตาร์คปิดที่ สี่บาท ห้าสิบสอง สตางค์ราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนที่ชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE แล้วก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ หุ้น inside dot com นะครับสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชม ผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม